เป็ดไล่ทุ่งครับ เป็ดไล่ทุ่งมาอีกแล้ว โอ้โห เต็มท้องนาเลย ไม่น้อยกว่าพันตัวนะครับ ไม่น้อยกว่าพันตัว เพราะว่าเต็มท้องนา นี่คือเป็ดไล่ทุ่งนะครับ ช่วงนี้เป็ดไล่ทุ่ง จะเยอะนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ เขาได้เกี่ยวข้าวไปหมดแล้วนะครับ เกี่ยวข้าวไปหมดแล้ว พอเกี่ยวข้าวหมดแล้วก็ทำให้ ท้องนาว่างครับ เขาก็เลยนำเป็ดมาเลี้ยงนะครับ มาเลี้ยงมากินอาหารในทุ่งนา นะครับ ในทุ่งนา ไอ้ตรงนี้ไม่รู้เจ้าของไปไหนนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ถ้ามองเห็นจะสอบถามซะหน่อย นะครับ ตอนนี้เป็ดกำลังเดินเป็นทิวแถวนะครับ เดินเป็นทิวแถวนะครับ โอ้โหเดินแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่มันเดินนี่ครับเริ่มว่า บางตัวมันก็ไข่นะครับ ไข่แล้วก็จะเดินเก็บไข่ด้วยนะเขาจะเก็บไข่พอตกเย็นครับ ก่อนที่จะ นำเป็ดเข้าเล้าเนี่ยนะ เข้าในคอกที่เขาขังไว้นี่เขาจะล้อมไว้นะครับ ล้อมไว้ นี่นะครับ ดูแล้วสวยงามนะครับ นี่คือหลักความเป็นจริงของมนุษย์เรานะครับ เวลาเลี้ยงเป็ดที่บ้าน ถ้าทำคอกเล้าเยอะมันก็เลี้ยงไม่ได้นะครับ เพราะอาหาร มันต้องซื้อนะครับ แต่ทีนี้เรามาเมื่อเราเลี้ยงตามทุ่งนาเป็นอาหารธรรมชาตินะครับ เป็นเรื่องของอาหารธรรมชาติ นะครับ มันเป็นธรรมชาติ ซึ่งสามารถหากินได้ตามท้องทุ่งนา โดยเฉพาะพวกกุ้งหอยปูปลานะครับ อันนี้แล้วพวกหนอนแมลงต่างๆที่ เป็ดมันกิน คือเป็ดจะไซกินทั้งหมดนะครับ มันไม่สนใจว่าจะเป็นอะไร เพราะเวลาเป็ดมันถ่ายออกมาจะเป็นน้ำนะครับ มันออกมาเป็นน้ำไม่เป็นก้อนเหมือนกับสัตว์อื่นนะครับ มันไม่เหมือนกับพวกสัตว์ประเภทอื่นนะครับ กินทั้งวันนะครับ เป็ดกินทั้งวันนะครับ กินทั้งวันนะครับ งั้นเวลาเรา เลี้ยงเป็ดนี่ ต้องมีอาหารให้มันกินตลอดนะครับต้องมีอาหารให้มันกินตลอด นะครับ ไม่งั้นมันก็จะมีปัญหา ไข่จะไม่ดกนะครับ แต่ถ้ามันกินทั้งวันนี่ไข่จะดกนะครับ โดยเฉพาะพวกหอยนะครับ พวกหอยนี่จะดีมากเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราเลี้ยงในเล้านี่มันก็ต้องซื้ออาหารอาหารก็แพงนะครับ อาหารมันแพงนะครับ ก็ นี่คือการเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนะครับ แบบง่ายๆ นะครับ การเลี้ยงเป็ดตามทุ่งนาเขาก็ต้อง บางเจ้าเขาต้องไปเช่าเขานะครับ ไปเช่าเขาเลี้ยงเป็ดนะครับ บางเจ้า บางรายเขาก็ไม่ต้องเช่านะครับ แต่ให้อาหารให้ เป็ด ไข่เอาไข่มันแลกก็นะไปแลกมันนะแลกเป็นค่าเช่า นะครับ อาจจะวันละแผงหรือครึ่งแผงสองแผงก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ ขณะนี้เป็ดก็เริ่ม หันหัวตามคือมันจะมีจ่าฝูงนะครับจ่าฝูงของมันแล้วมันก็จะเดินตามจ่าฝูงนะครับจ่าฝูงไปไหนมันก็จะไปที่นั่นนะครับ ไปตามจ่าฝูงนะครับ ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ